ครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับ ชาวพระเครื่องทุกท่านนะครับและสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับกับเรานะครับวัตถุมงคลยอดนิยมนะครับ EP ที่8แล้วนะครับ ก็ตั้งแต่เริ่ม EP ใหม่มานะครับ ก็ฝากพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับและฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ FC เก่าและ FC ใหม่นะครับที่เข้ารับชมแล้วนะครับฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมเหมามาได้1ชุดนะครับพี่ๆนะวันนี้ไปไกลถึงอุตรดิตถ์กันเลยนะครับ ไปไกลอุตรดิตถ์กันเลยนะครับไปเหมาพระคุณป้านะครับ บ้านหลังหนึ่งนะครับ ที่อุตรดิตถ์นะครับมา1ชุดนะครับ อันนี้จะได้เป็นครับเครื่องรางนะครับของขลังนะครับพี่ จะเป็นตะกรุดมงคลสโรรสนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่นะมา1ดอกนะครับพี่ แล้วก็ได้เครื่องรางหลากหลายรายการเลยนะครับ ตั้งแต่ ตะกรุดนะครับใบลานนะพี่นะแบบนี้เลยนะครับนี่ตะกรุดใบลานนะครับ จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อแก้วนะครับ วัดพวงมาลัยนะพี่นะ อันนี้นะครับจะเป็นตะกรุดใบลานจานใบลานแบบนี้นะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้านะพี่นะมาชมองค์แรกกันเลยนะครับ องค์แรกกันเลยนะครับ รายการที่1เลยนะครับ เริ่มกันที่ตะกรุดก่อนเลยนะครับ รายการที่1นะครับจะเป็นตะกรุดมงคลโสรสนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับนะครับ จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ถักเชือกลงรักถักเชือกเก่าๆแบบนี้นะครับ แล้วดูทองแดงนะครับ ทองแดงมีความเก่าๆแบบนี้นะครับพี่ๆนี่นะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ดูทองแดงนะครับ ทองแดงมีความเก่านะครับ แล้วดูเชือกนะครับ ด้านในนะครับพี่ มีความเก่าเป็นธรรมชาตินะครับแล้วดูทองแดงที่ เก่านะครับ โลหะที่เก่าเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วดูนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะพี่ ทองแดงจะเก่าเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ ดูรักนะครับ จะออกแดงๆดำๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ นี่นะครับ ธรรมชาติความเก่านะครับ พี่ ธรรมชาติความเก่านะครับ มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นทองแดงเก่าๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับลักษณะ การถักเชือกนะครับขึ้นหัวขึ้นท้ายแบบนี้นะพี่นะ เป็นตะกรุดเครื่องรางชนิดหนึ่งนะครับ ที่น่าเก็บสะสมมากนะพี่ เพราะว่าเป็นเครื่องรางที่สร้างจำนวนไม่เยอะนะพี่นะ เป็นเครื่องรางที่สร้างจำนวนไม่เยอะนะครับ สร้างจำนวนน้อยกว่าพวกพระเครื่องนะพี่นะ เพราะว่าเครื่องรางสมัยก่อนนะครับ จะเป็นงาน handmade ครับเป็นงานที่ทำมือจากหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ ด้านในก็จะเป็นน่าจะเป็น ยันมงคลสรสของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพี่นะดอกนี้นะครับพี่ จี๊ดจี๊ดนะครับจี๊ดจี๊ดมันๆแบบนี้เลยนะพี่นะพี่ท่านใดนะครับ หรือ FC ท่านใดนะครับลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะครับ ถ้าชอบก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะพี่ หนึ่งรายการนะครับ ต่อมาชมรายการที่ ที่3กันเลยนะครับไอ้ที่2นะครับพี่นะเดี๋ยวผมเช็ดกล้องสองครับแป๊บหนึ่งนะครับ มาชมรายการที่2กันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเบี้ยแก้นะครับหลวงปู่เพิ่มนะครับวัดกลางบางแก้วนะพี่นะถักเชือกนะครับลงรักแบบนี้เลยนะครับ ด้านในก็จะมีอะไรกิ้งๆดังๆอยู่ในนี้นะครับพี่นะแต่ดูความเก่านะพี่นะความเก่านะครับนะครับพุทธคุณนะพี่นะพุทธคุณครอบจักรวาลนะพี่นะ แบบนี้นะครับ อาจจะเป็นเบี้ยแก้นะครับเบี้ยแก้ที่พิมพ์ทรงนะครับจะ มีมิตินะครับมิตินะครับการถักมีมิตินะครับลวดลายการถักนะครับของ คนสมัยก่อนนะครับพี่นะที่ถักกันมานะครับให้หลวงพ่อนะครับลูกศิษย์ใกล้ชิดนะครับพี่นะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูกันเลยนะครับพี่นะดูความเก่านะครับพี่นะความเก่าคาบหิ้งนะครับที่เก็บไว้บนหิ้งนะครับ เม็ดนี้นะครับแทบไม่ได้ผ่านสภาพการใช้เลยนะพี่นะเม็ดนี้แทบไม่ได้ผ่านสภาพการใช้เลยนะครับแต่เพียงหากว่าเก็บไว้บนหิ้งพระนะพี่นะ ที่คราบฝุ่นคราบอะไรต่างๆนะครับจับนะครับ ตามซอกเชือกนะครับแบบนี้นะพี่ นี่นะครับลักษณะจะเป็นคล้ายๆ เขาเรียกอะไรขี้ฝุ่นขี้ดินอะไรแบบนี้นะพี่นะแต่ว่ามันเป็นคราบฝุ่นนะพี่นะเวลาที่ลมพัดขึ้นมาแล้วก็ติดไว้บนหิ้งนะพี่นะเป็นการเก็บที่ค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ถือว่าดูง่ายนะครับมีมิติมากๆนะครับเครื่องรางของขลังชนิดนี้นะครับเป็นของหลวงปู่เพิ่มนะครับวัดกลางบางแก้วนะพี่ มาชมรายการต่อไปกันเลยนะครับรายการที่3นะพี่นะเพื่อไปเร็วๆไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วกัน นี่นะครับเอาใจ FC สักหน่อยนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อสำริดเงินนะพี่เนื้อสำริดเงินนะครับจะเป็นพระปิดตาเนื้อโลหะสำริดเงินนะครับ หลังยันยุ่งแบบนี้นะพี่นะ จะเป็นพิมพ์ปั้นนะครับองค์จะเป็นพิมพ์ปั้นนะครับ ลักษณะพิมพ์ทรงนะครับจะเป็นพิมพ์ทรงปั้นนะครับนะครับจะไม่มีแม่พิมพ์หุ่นเทียนนะครับ จะไม่มีประกบหน้าประกบหลังนะครับจะเป็นพิมพ์ปั้นนะครับแกะพิมพ์ลวดลายเป็นพระปิดตานะครับแล้วปั้น หุ่นเทียนหรือปั้นอะไรมาแปะนะครับเป็นเหมือนเส้นขนมจีนนะพี่นะผมส่องให้ดู นี่นะครับ ดูความเก่าธรรมชาติความเก่าก่อนนะพี่นะ ธรรมชาติความเก่าก่อนนะครับองค์นี้ผมก็น่าจะตีเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะกันนะพี่ นะครับมันจะตีเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ วันนี้ก็มีสภาพความสวยมากนะครับพี่นะถือว่าผ่านสภาพการใช้มานะครับถือว่าช้ำแบบนี้ก็ถือว่าหายากแล้วนะครับพี่ เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดหนังนะครับดูความเก่านะครับความเก่าของธรรมชาตินะครับที่กระทำกับผิวพระนะพี่นะนี่นะครับเกิดจากธรรมชาติจริงๆนะครับพี่ นี่นะครับ ครับสวยงดงามมากนะครับพี่นะถือว่าหายากนะพี่นะเนื้อโลหะแบบนี้นะครับสำริดเงินแบบนี้นะครับพี่นะดู สำริดเงินแบบนี้นะครับลายจะเป็นตัวตัวเลยนะพี่นะแบบนี้ องค์ที่3นะครับผ่านไปนะพี่ ต่อมานะพี่มาชมตะโพนกันบ้างนะครับอันนี้ก็ถือว่าผมถูกใจมากนะครับพี่นะเป็นตะโพนหลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะครับอ่างทองนะพี่ เป็นตะโพนที่สวยงามมากเลยนะครับพี่นะนี่นะครับตะโพนที่สวยงามมากนะครับ นะครับ ตะโพนสวยงามมากๆนะครับพี่ นี่นะครับ ถึงมีความเก่าและธรรมชาติความเก่ามากนะครับผมส่องกล้องให้ดูนะพี่นะนี่ ธรรมชาติความเก่านะครับมีความเก่าแบบเดิมๆนะครับเดิมๆมากเลยครับผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้ไม้อะไรแกะนะพี่นะ แต่เป็นไม้นะพี่นะเป็นไม้นะครับ ครับดูห่วงเดิมๆนะครับ ห่วงเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นเครื่องรางนะครับเครื่องรางนะครับของหลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะครับ ของท่านก็จะ ที่ดังที่สุดก็จะเป็นเบี้ยแกล้นะครับหลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะพี่นะนี่ก็ลองมาจะเป็นตะโพนนะครับดอกนี้นะถือว่า สวยงามนะครับสวยงามน่าเก็บสะสมนะครับเครื่องรางทุกชิ้นนะพี่นะเครื่องรางทุกชิ้นนะครับน่าเก็บสะสมมากนะครับเพราะว่า เป็นของที่หายากนะครับเป็นของที่หายากนะครับและเป็นงาน handmade ที่ทำมือนะพี่นะจะหายากมาก ต่อมานะครับพี่นะอันนี้จะเป็นศิลปะนะครับราหูอมจันทร์นะพี่นะศิลปะข้างฉลุนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นศิลปะของช่างท่านใดนะครับพี่นะแต่องค์นี้นะครับจะดูเป็นหลวงพ่อน้อยนะครับวัดศรีสะทองนะพี่นะ อันนี้นะครับ นี่นะพี่เป็นราหูกะลาแกะนะพี่นะกะลาตาเดียวแกะนะครับ นี่นะครับดูลายยันนะพี่ ลายยันนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับกะลาก็มีความเก่านะครับพี่นะมีความเก่านะครับ มีความเก่านะครับฝุ่นคราบอะไรติดเลยนะพี่นะเพราะว่าเป็นพระเหมาบ้านๆนะพี่นะเป็นพระเหมาบ้านๆมานะครับพี่ คัดสรรสวยๆมาให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับและลูกค้าทุกท่านนะครับ ได้เก็บได้สะสมกันนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะ ในการที่4นะครับ รายการที่5นะครับขออภัยดีต่อมานะครับรายการที่6เลยนะพี่นะ นะครับตะกรุดแบบนี้มีใครเคยเห็นบ้างนะพี่นะ องค์นี้นะพี่อันนี้นะครับจะเป็นตะกรุดใบลานนะพี่นะตะกรุดด้านในจะเป็นใบลานนะครับ ด้านในจะเป็นใบลานเขียนลายยันนะครับเต็มแผ่นเลยนะพี่นะแล้วม้วนนะพี่ม้วนและถักเชือกนะครับเพื่อไม่ให้ใบลานมันหักและฉีกขาดไปนะพี่ ถือว่าองค์นี้นะครับสภาพนี้สมบูรณ์มากนะพี่นะสภาพที่สมบูรณ์มากนะครับพี่ๆท่านใดอยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นตะกรุดหลวงพ่ออะไรนะครับ องค์นี้นะครับจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะพี่ จะเป็นตะกรุด ใบลานนะครับตะกรุดใบลานนะครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะพี่นะ แบบนี้เลยนะพี่ ผมจะส่องให้ดูนะครับลายยันนะครับด้านในนะพี่นะเพราะว่าเป็นลายยันเขียนนะครับ ผมก็อ่านไม่ออกหรอกพี่ว่าเป็นภาษา บาลีนะพี่นะเป็นภาษาบาลีนะครับผมอ่านไม่ออกหรอก แต่ดูความเก่าครับของเนื้อใบลานนะพี่นะดูความเก่าของเชือกนะพี่ ของเชือกนะครับความเก่าของเชือกนะครับ นี่ครับ ใบลานด้านในนะครับพี่ นี่นะครับสวยมากนะครับสวยมากๆนะครับ พี่ๆท่านใดชอบนะครับอยากเก็บสะสมก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่นะ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับรายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7นะครับ องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นกิ่งนะครับปวเรศนะพี่นะ นะครับแต่งเกลาสวยๆแบบนี้นะพี่นะ แต่งเกลาสวยๆแบบนี้นะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อ สำริดกับดำนะพี่นะสำริดกับดำนะครับ เป็นสำริดกับดำนะครับถือว่าหน้าตาติดคมชัดนะครับพี่นะเก็บไว้ได้ดีมากนะครับ มีรอยจานนะครับนี่มีโค้ดนะครับดูโค้ดนะครับ โค้ดที่ตอกนะครับและตอกพวก แต่งสวยนะครับแต่งสวยตอกเหมือนโค้ดเลยเนาะตอกเหมือนโค้ดเลยนะพี่นะ นี่ครับและรอยจานยันนะพี่นะ รอยจานยันนะครับ นี่นะครับ รอยจานยันจะติดเต็มองค์แบบนี้นะครับ หน้าตานะครับโอ้โหคมชัดนะครับสวยงามมากเลยนะพี่นะ ผิวองค์นี้แทบไม่ผ่านสภาพการใช้เลยนะพี่นะ ผิวองค์นี้แทบไม่ผ่านสภาพการใช้เลย ถือว่าเป็นพระที่ควรค่า น่าเก็บสะสมนะครับ พระกิ่งปวเรศนะพี่นะน่าเก็บสะสมมากนะครับเพราะว่าหายากมากนะพี่นะนานๆเจอนะครับ ส่วนมากเจอพวกวัดประวรอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้เจอกิ่งปวเรศแต่งเกลานะครับพี่นะถือว่าสวยงามมากๆนะพี่องค์นี้นะครับ ลูกค้าท่านใดชอบนะครับต้องใช้ความเร็วในการเช่าหานะครับ ช้าอดนะครับพี่นะช้าอดนะครับมีวันนี้มีมาองค์เดียวนะครับได้มาองค์เดียวนะพี่นะ ไปเหมาไกลอุตรดิตถ์กันเลยนะครับ มาชมเครื่องรางอีกสัก2ชิ้นแล้วกัน อันนี้จะเป็นหมากทุยนะครับหลวงพ่อเอี่ยมวัดหนังนะครับพี่จะเป็นหมากทุยหลวงพ่อเอี่ยมวัดหนังนะครับ เป็นหมากทุยที่ ถักเชือกนะครับและลงรักนะครับพี่นะถักเชือกและลงรักนะครับจะมี2เม็ดนะพี่นะอันนี้เม็ดเล็กนะครับ เม็ดเล็กนะครับ ด้านในก็จะเป็นหมากแบบนี้นะพี่ ผมส่องให้ดูนะครับความเก่าและธรรมชาตินะครับ มีความเก่ามากๆนะครับเป็นหมากทุยและมีความเก่านะครับ นี่นะครับพี่ๆนะครับ สวยมากนะครับสวยมากนะครับเครื่องรางนะครับ เครื่องรางพวกชนิดพวกนี้นะครับน่าเก็บสะสมทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าเป็นของคุณค่านะครับมีคุณในตัวอยู่แล้วนะครับที่ พระอาจารย์ทุกท่านที่เอามาทำนะครับของทุกชิ้นนะครับมีคุณในตัวอยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น เหมือนกันนะพี่นะจะเป็น หมากทุยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่ จะเป็น ลายคล้ายๆกันเลยนะพี่นะลายคล้ายๆกันเลยนะนี่นะครับ ผมมีมา2เม็ดนะครับลายคล้ายๆกันเลยนะครับพี่นะแต่มี เม็ดใหญ่กับเม็ดเล็กนะพี่นะแล้วแต่ท่านทุกพี่ๆท่านใดเลือกนะครับ นะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะพี่นะเม็ดเล็กกับเม็ดใหญ่นะครับ นี่นะครับ และดูนะครับมีความเก่านะครับ ถักเชือกนะครับ ลงรักนะครับ ออกแดงๆนะครับดูความเก่านะพี่ความเก่านะครับ เก่าปึกนะพี่นะเก่าปึกนะครับ มองเข้าไปเนื้อหาจี๊ดจ๊าดมากเลยนะพี่นะ สะดุดใจเลยนะพี่นะสะดุดใจสะดุดตาเลยนะครับ ดูแล้วอยากเก็บสะสมกันเลยนะครับ พี่นะแบบนี้นะครับ เป็นพระเป็นหมากทุยที่หายากนะครับ เครื่องรางของขลังทุกชนิดนะครับ ทุกอย่างนะครับที่หลวงพ่อสร้างไว้นะครับจะก่อนพระเครื่องทุกอย่างนะครับ จะก่อนพระเครื่องทุกอย่างแน่นอนนะครับอย่างเหรียญนี่ก็หมากทุยต้องสร้างก่อนอยู่แล้วแน่นอนนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนต้องเป็นเครื่องรางนะครับพี่ๆอ่ะ ชิ้นต่อมานะครับรายการที่10แล้วกัน ชิ้นต่อมานะครับ อันนี้นะครับจะเป็นสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ พี่นะสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ องค์นี้นะครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นแข้งหมอนหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นแข้งหมอนหรือเปล่า พี่ท่านใดรู้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ ข้อมูลผิดพลาดประการใดไปขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ องค์นี้นะครับจะเป็น สมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ พิมพ์ทรงฐานนะครับ ก็เหลี่ยมคมชัดลึกนะครับ ซุ้มอะไรต่างๆนะครับ คมชัดนะครับ เนื้อหานะครับ เนื้อหามวลสารนะครับ มีความเก่านะครับ เก่ามากๆนะพี่นะนี่ตามซอกตามมุมนะครับ ตามซอกตามมุมนะครับ ด้านขอบข้างนะครับ ด้านหลังกันบ้างนะครับ ดูชมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะมีความคมสวยแบบนี้เลยนะพี่นะ นะครับ ด้านหลังด้านข้างนะครับ พี่ๆนะพิมพ์ทรงสมบูรณ์นะพี่นะพิมพ์ทรงสมบูรณ์ไม่มีหักไม่มีซ่อมนะพี่นะพิมพ์ทรงสมบูรณ์นะครับ ใครชอบก็สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นะครับ เป็นพระเก็บสมัยก่อนของคุณป้าเขานะพี่นะ เพราะว่าเขาเก็บไว้ เขาอายุมากแล้วครับพี่นะเขาอายุมากลูกหลานเขาไม่เอานะพี่นะเขาก็เลยเปลี่ยนพระเป็นเงินสดดีกว่านะครับ ผมก็ได้นำมาแบ่งพี่ๆ FC ทุกท่านทุกๆวันนี้แหละครับ องค์ต่อมานะพี่นะจะเป็นหลวงปู่โตะนะครับอันนี้เขาเอาไปเลี่ยมมานะครับ ไปเลี่ยมมาไว้เก็บนะครับ มันไว้เก็บแจกลูกแจกหลานให้คล้องกันนะพี่นะแต่เผอิญผมไปได้ไปเช่าก่อนนะพี่นะได้ไปเช่าก่อนนะครับเลยเอามาฝากพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ได้มาหลายเหรียญอยู่เหมือนกันนะพี่นะ นี่นะครับจะเป็นหลวงปู่โตะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะพี่นะองค์นี้จะเป็นพัดยศนะพี่นะหลังพัดยศปี18นะพี่ หลังพัดยศปี18นะใช่ปะ น่าจะเป็นปี18นะพี่นะประมาณนั้น เดี๋ยวผมส่องให้ดูกันเลยครับดูพื้นผิวเหรียญตึงเรียบนะครับใบหน้านะครับ คมชัด เส้นริ้วจีวรคมชัดนะครับหลวงปู่โตะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะพี่ แบบนี้นะครับกระหนกด้านข้างอะไรนะครับ ต่างๆนะครับ คมชัดมากนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ ใบพัดอะไรคมชัดเลยนะครับพี่นะ นี่นะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ ชอบนะครับพระผิวสวยๆแบบนี้นะครับ จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะพี่ ชอบพระสวยๆเกี่ยวๆเก็บเก่าแบบนี้นะครับ ชอบทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ เป็นการที่11นะครับ ต่อมานะครับมาชมพระทางอีสานกันบ้างนะพี่นะจะเป็นหลวงปู่หมุนนะครับอรหันต์7แผ่นดินนะครับแบบนี้นะพี่นะ ผมไม่แน่ใจว่ากี่แผ่นดิน7แผ่นดินหรือเปล่านะประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่หมุนนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นอะไรอ่ะ ออกวัดบ้านจานนะพี่นะออกวัดบ้านจานนะครับกันทราลมศรีสะเกษนะครับพี่นะ หลวงปู่หมุนนะครับ กันทราลักษ์ กันทราลมอันนี้กันทราลมศรีสะเกษนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญเสมานะครับเสมานะครับดูต่อโค้ดนะครับคมๆแบบนี้นะครับต่อโค้ดคำว่ามีนะครับ แบบนี้นะครับ หน้าตานะครับติดคมชัดนะครับเส้นเกษานะครับคมๆแบบนี้นะพี่นะ แล้วต่อโค้ดนะครับเป็นโค้ด ยันนะนะครับแบบนี้เลยนะครับ พื้นผิวเหรียญตึงเรียบนะครับพี่ๆต่อโค้ดด้านบนอีกนะครับ อีกหนึ่งตัวนะเป็นยันนะเหมือนกันนะครับลึกๆแบบนี้เลยนะครับพี่ นะครับ ด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังนะหูเจาะเล็กๆแบบนี้นะครับพี่ นี่นะครับ พื้นผิวเหรียญก็ตึงเรียบมีเส้นเสี้ยนอะไรตามปกตินะครับเหมือนเหรียญทั่วไปนะครับพี่ๆนี่นะครับ แบบนี้ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับพี่ๆที่น่ารักทุกท่านนะครับเข้าอุดหนุนน้องๆได้เลยนะครับ องค์นี้นะครับก็เป็นเหลี่ยมเดิมอีกเหลี่ยมเหรียญนึงนะครับเหลี่ยมเก็บผิวสภาพนะครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับจะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับแต่ผ่านสภาพการใช้มาบ้างนะครับก็ทองกระไหลทองก็จะ หลุดล่อนๆหายไปตามเวลานะครับ ยังติดอยู่ประหละประลายนะพี่นะ ถือว่ายังมีความคมชัดและสวยอยู่นะพี่นะองค์นี้น่าเก็บสะสมมากนะครับ หลวงพ่อทองสุขนะครับวัดตโนดหลวงนะพี่นะ นี่นะครับด้านหลังก็จะพอกข้างแบบนี้นะพี่ ด้านหลังก็จะพอกข้างแบบนี้นะครับข้างอันนี้นะพี่นะข้างที่อยู่หลังเหรียญนะครับจะเป็นข้างตัวเดียวกันกับที่ทำตะกรุดนะครับจะเป็นข้างตัวเดียวกันกับที่พอกตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะ หลวงพ่อทองสุขนะครับวัดตโนดหลวงตะกรุดข้างนะครับจะเป็นข้างตัวเดียวกันเลยนะพี่ ข้างตัวเดียวกันนะครับจะเป็นข้างเก่าๆดำๆแบบนี้นะพี่ นะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับ นะครับแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดชอบก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆ มาชมเครื่องรางอีกสักชิ้นหนึ่ง วันนี้มีชิ้นหนึ่งนะครับ จะเป็นแหวนพิรอดนะครับหลวงปู่ยิ้มนะครับวัดหนองบัวนะพี่นะหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ องค์นี้จะเป็นแหวนพิรอดนะพี่นะนี่ ใส่กระดาษนะครับเก็บสะสมก็ได้นะครับเท่นะครับพี่นะแบบนี้นะครับ เป็น แหวนสมัยโบราณนะพี่นะแหวนสมัยโบราณนะนี่แหวนสมัยโบราณนะครับ ที่ใส่กันสมัยโบราณนะมีจะเป็นลงรักถักเชือกนะครับ ลงรักถักเชือกนะครับอันนี้พวกผ้าพวกนี้มีคุณในตัวอยู่เลยนะครับผ้าพวกนี้มีคุณในตัวนะครับหลวงปู่นี่เสกนะครับเต็มพิกัดนะครับ โยนลงเตาเผาไฟไม่ไหม้นะครับ ประวัติว่ากันมาอย่างนั้นนะครับ ผมส่องให้ดูนะครับ ความเก่านะครับ แล้วดูนะครับ จุ่มรักแดงๆแบบนี้นะพี่นะโอ้โหดูแล้ว กินใจสะดุดตาเลยนะพี่นะ แบบนี้ไม่บูชาไม่ได้แล้วนะพี่นะ นี่นะครับ ถือว่าหายากมากนะครับหลวงปู่ยิ้มนะครับวัดหนองบัวนะพี่ จะเป็นแหวนพิรอดนะครับพี่ๆนะ นี่นะครับ สุดจะเก่านะครับพี่นะสุดจะเก่าเก็บนะครับ นี่ดูคราบฝุ่นคราบหิ้งอะไรต่างๆนะครับ ติดนะครับ ติดนะครับ ติดเปื้อน วงแหวนเลยนะพี่นะนี่นะครับ มีรอยแล้วล้าแตกๆลั่นๆนะครับ ของ น้ำรักนะครับพี่ๆดูด้านข้างนี้นะครับ นี่ ความเก่านะครับนะครับ ผ่านไปนะพี่นะแหวนพิรอดนะครับหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะพี่ อ่ะต่อมาไปที่สมุทรสาครกันบ้างนะครับ สมุทรสาครกันบ้างนะครับ องค์นี้นะพี่นะจะเป็นหลวงพ่อสุดนะครับ วัดกาหลงรุ่นแรกเลยนะพี่นะ อันนี้จะเป็นรุ่นแรกนะพี่นะรุ่นแรกนะครับ ถือว่า ไม่ได้เจอนานแล้วนะพี่นะเหรียญแบบนี้นะครับ ไม่ได้เจอนานแล้วนะครับ พี่ เหรียญรุ่นแรกนะครับ จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ก็จะ มีทำสภาพผ่านการใช้มาบ้างนะครับ เม็ดตายังเป็นเม็ดกลมคมอยู่นะพี่นะตัวหนังสือจะเป็นแท่งคมๆเลยนะครับ นี่นะครับ ใบหูและต่างๆ ติดคมชัดนะครับ และดูนะครับ เส้นสังกติริ้วจีวรนะพี่โอ้โหคมบาดตาเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นยันตะกร้อนะครับงานผูกพัทธสีมานะครับ ปี 2506 นะพี่นะโอ้โหปีลึกนะครับ รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกนะครับหลวงปู่สุขนะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ รุ่นแรกนะพี่นะใครชอบมาปิดได้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดชอบปิดได้เลยนะครับนะครับ อ่ะต่อมานะครับ มาสายพิจิตรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดนะครับ วันนี้ได้ทีเด็ดบ้านหลังนี้เยอะมากๆนะครับ พี่นะได้ทีเด็ดบ้านหลังนี้เยอะมากๆนะครับ จะเป็นพระเก่าเก็บที่เป็นพระที่สมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนนะครับ ได้จากคุณพ่อเขามาบ้างนะครับเขาบอกนะครับได้จากเก็บจากคุณพ่อมาบ้างนะครับ คุณพ่อให้มรดกตกทอดมาบ้างนะครับ คุณป้าบอกอย่างนั้นก็เก็บมาตลอดนะครับ แต่ตอนนี้อายุเยอะแล้วนะครับ ก็ ไม่รู้จะเอาไว้ทำไมนะพี่นะเป็นเงินสดดีกว่านะครับอ่ะดูใบหน้านะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ มาดูที่พิมพ์อะไรกัน องค์นี้จะเป็นพิมพ์ห้าชายนะครับ พี่นะเป็นพิมพ์ห้าชายครับ ด้านข้างก็จะประกบแบบนี้นะครับ ตีขึ้นหุ่นเทียนนะครับ เหมือนพระหล่อทั่วไปนะพี่นะ แต่เนื้อหาจะจัดจ้านกว่านะครับ ดูนะครับ เนื้อหาจะจี๊ดจ๊าดจัดจ้านกว่านะครับ นี่นะครับพี่ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ดูก้นนะครับ ก้นแบบนี้เลยนะพี่นะ ก้นหยดๆแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าดูง่ายเลยนะครับดูง่ายเลยนะครับ ผิวนะครับน้ำทองลอยๆขึ้นมานะครับ ถือว่าพระองค์นี้จะไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะพี่จะไม่ค่อยดำเท่าไหร่เนื้อจะออกจัดๆมากนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับแบบนี้ผ่านไปนะครับ ต่อมานะครับมาชมอีกทีเด็ดเลยนะครับด้านล่างทีเด็ดเลยนะพี่นะ ใครไม่ชมท้ายคลิปนี่พลาดเลยนะพี่นะใครไม่ชมท้ายคลิปนี่พลาดเลยนะครับ องค์นี้นะครับจะเป็นรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะพี่นะ รูปหล่อพ่อจาดวัดบางกระเบานะพี่นะครับ ถือว่าองค์นี้สภาพ สวยมากๆนะครับพี่นะคราบดินเบ้าอะไรต่างๆนะครับติดตามองค์พระนะพี่นะ นี่นะครับผมให้ดูนะครับ ดูคราบดินเบ้านะครับอะไรต่างๆนะครับและดูเนื้อหานะครับกระแสโลหะจะเป็นเหลืองอมเขียวนะครับพี่นะแบบนี้เลยนะครับ ดูด้านล่างนะครับด้านล่างนะครับจะเขียนนะครับ เป็นตอกโค้ดตัวหนังสือนะครับหลวงพ่อจาดนะครับสวัสดีนะครับ อะไร สกุลอะไรเนี่ย เห็นไม่ค่อยชัดนะพี่ ติดมั่งไม่ติดบ้างครับถือว่าแต่รอยตะไบนะครับเก็บคมชัดแบบนี้นะพี่นะ ใบหน้าใบตานะครับคมชัดนะครับ ดินเบ้าอะไรเต็มองค์แบบนี้ถือว่าดูง่ายเลยนะพี่นะครับหลวงพ่อจาดบางกระเบานะครับต่อมามาชมพระสันเพชรครับพระสันนะครับ หลวงพ่อกลวยนะครับวัดโคสิตารามนะพี่นะองค์นี้จะเป็นพระสันนะครับหลวงพ่อกลวยนะครับพี่ เป็นเนื้อดินนะพี่นะถือว่าหายากมากนะครับพระสันเนี่ยพระสันถือว่าหายากมากนะครับ พี่ท่านใดชอบก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆนะ นี่นะครับพระสันพ่อกลวยนะครับ เนื้อดินเก่าๆแบบนี้นะพี่นะเนื้อดินเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับพี่นะนี่นะครับ นะครับ สวยมากๆนะครับพี่นะสวยมากๆนะครับพระสัน หลวงพ่อกลวยนะครับ ต่อมามาชมองค์สุดท้ายกันเลยนะพี่องค์สุดท้ายนะครับ จะเป็นกระเช้าทองแดงเก่าๆนะพี่นะกระเช้าทองแดงเก่าๆนะครับอันนี้นะครับผมว่า เป็นพระใต้แน่นอนครับไม่อาจารย์เจ๊กก็อาจารย์ปานนะครับ เขาอ้อพัทลุงแน่นอนนะพี่นะ แบบนี้นะดูเนื้อโลหะนะครับจะเป็นพิมพ์ปั้นพระปิดตามหาอุดนะครับ เด่นในทางเรื่องมหาอุดซะมากกว่านะครับพี่นะพวกเขาอ้อนะพี่ นี่นะครับ ดูนะครับ ดูเนื้อหาเขาเก่าแบบนี้นะพี่นะเป็นเนื้อทองเหลืองจะกลับสำริดแล้วนะพี่นะแบบนี้นะครับ ดูคราบเก่าคราบสนิมคราบเหือคราบไคลนะพี่นะ แบบนี้นะครับแล้วดูทองแดงเก่าๆนะครับเป็นพิมพ์ปั้นนะพี่เป็นพิมพ์ปั้นนะครับ ดูลายมีลายตะแกรงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ พิมพ์ทรงนี่ถือว่าสร้างได้แปลกใหม่และคมสวยมากๆนะครับ ถือว่าเนื้อหาเก่าจิ๊ดจ๊าดเลยครับ ดูแลวสะดุดตานะพี่นะ องค์นี้ดูแลวสะดุดตานะครับ น่าจะเป็นทางเขาอ้อนะครับ แบบนี้นะพี่นะ องค์สุดท้ายนะครับ ก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ารับชมเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจนะครับ ในการเหมาพระบ้านต่อๆไปนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ พี่ๆลูกค้าคนเก่าและลูกค้าคนใหม่นะครับ ก็ฝากอุดหนุนน้องหน่อยนะครับ เพื่อมีเงินทุนที่หมุนเวียนนะครับ ไปเช่าพระเช่าหานะครับ มาแบ่งปันให้พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ครับผมนะครับ วัตถุมงคลยอดนิยมนะครับ ก็มีมาแบ่งปัน 1 ชุดเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับ รอติดตาม EP หน้านะครับ ว่ามีทีเด็ดอะไรนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ